จะมีข้อมูลสุขภาพเรื่องหนึ่งนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน คือในร่างกายของคนเราเนี่ยมีกลไกพิเศษอย่างหนึ่งที่เรียกว่าระบบทำรงดุล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า homeostasis นะคะ ซึ่งระบบทำรงดุลก็คือ เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย ร่างกายเราจะสามารถเยียวยารักษาตัวเองได้ โดยไม่ใช้ยาหรือสารเคมีใดๆ ในระบบทำรงดุลจะประกอบไปด้วยระบบภูมิคุ้มกัน ระบบการรักษาดุลยภาพของน้ำและสารในร่างกาย การรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกาย การรักษาดุลยภาพของกรดและเบสของเลือดเป็นต้นนะคะ ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่กว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะเกิดจากกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งกระดูกสันหลังเนี่ยเกี่ยวข้องกับระบบทำทำรงดุล หมายความว่าถ้าหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นที่กระดูกสันหลัง ระบบทำรงดุลในร่างกายก็ทำงานผิดปกติไปด้วย การกินยาฉีดยาหรือการกินอาหารเสริมเนี่ยเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ และพบว่าต้องใช้เวลานาน ซึ่ง จะส่งผลเสียต่อตับไตและระบบต่างๆในร่างกาย